สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันตุลากันค่ะคลิปนี้ก็มาดูการทำแคบหมูค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ FC ค่ะ ตอนนี้คมพันต้มไปได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะคนนะคะ นี่ค่ะ ต้มไปได้สักพักหนึ่งแล้ว น้ำก็เริ่มจะแห้งแล้วค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ FC ค่ะขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพี่น้องเด้อนี่ค่ะ น้ำเริ่มแห้งแล้วค่ะ เราก็คนไปเรื่อยๆนะคะนี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆ น้ำเริ่มแห้งแล้วค่ะ สำหรับสูตรการทำแคบหมูนะคะหมูตรงนี้หมูตัวนี้ครูพันจะ แล่มาจากหมูสามชั้นค่ะ แล่หมูสามชั้นเราซื้อหมูสามชั้นมาจากตลาดแล้วก็มาล้างน้ำเกลือให้สะอาด ล้างน้ำส้มสายชูนะคะ ทีนี้ก็แร่ในส่วนที่เป็นหนังติดมันเนี่ยค่ะ มาทำแคบหมู ส่วนที่เป็นเนื้อครูพันก็นำไปทำเป็นหมูแดดเดียวค่ะ ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ คมพันใช้หนังหมูติดมัน1 กิโลกรัมนะคะใส่น้ำดื่มสะอาด700 มิลลิลิตรใส่น้ำส้มสายชู100 มิลลิลิตรใส่เกลือ1ช้อนชาค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ FC ค่ะ น้ำแห้งแล้วค่ะนี่ค่ะน้ำแห้งต่อไปน้ำมันก็จะออกมาค่ะนี่ค่ะ น้ำมันก็จะออกมาแล้วนี่ค่ะน้ำมันเริ่มออกมาแล้วค่ะ น้ำมันเริ่มออกมาแล้วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณ FC ขอบคุณ ทุกกำลังแรงใจนะคะ สำหรับการทำแคบหมูคุมพันทำจากหมูสามชั้นนะคะ เราก็จะได้ผลผลิต3อย่างเลยก็คือได้ หมูแดดเดียวได้รับประทานแล้วก็ได้แคบหมูนะคะ แล้วก็ได้น้ำมันด้วยค่ะพี่น้องได้น้ำมันไว้ไส้ไว้เฮ็ดกับข้าวนี่แซ่บด้วยค่ะหอมน้ำมันหมูนะเฮ็ดกับข้าวก็แซ่บหลายค่ะ ผมพันก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกกลุ่มงานทุกกลุ่มอาชีพนะคะ ขอให้ท่าน พบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง โชคดีมีชัยเฮงๆปังๆนะคะ ทุกงานทุกอาชีพที่เป็นอาชีพสุจริตก็ถือว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันค่ะ คุณพันก็รักเคารพให้เกียรติ FC ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้น้ำมันเริ่มออกมาเราก็ต้องคนตลอดเลยนะคะนี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะนี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ ไม่มีสิ่งใดที่จะได้มาโดยง่ายนะคะเราจะต้องผ่านความยากลำบากผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆแต่เราก็ต้องอดทน มุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน เราจึงจะประสบความสำเร็จค่ะนี่ค่ะ เหนื่อยก็ทนนะคะพี่น้องเด้อเมื่อยก็ทนเรา นี่ค่ะ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนค่ะฮ้อนหลายค่ะพี่น้องฮ้อนฮ้อน กุมพันอยู่หลังบ้านนี่ก็ร้อนมากเลยค่ะนี่ค่ะ แล้วก็อยู่หน้าเตานี่ก็ยิ่งร้อน ถามว่าคุมพันร้อนไหมร้อนมากเลยค่ะแต่ว่าคุมพันอดทน เมื่อกี้ก็ไปวิ่งออกกำลังกายมาเรียบร้อยได้เหงื่อแล้วค่ะ การออกกำลังกายก็ทำให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ทำให้ร่างกายแข็งแรง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ FC ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะนี่ค่ะน้ำมันเริ่มออกมาแล้วค่ะ เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนี่ค่ะช่วงนี้เราจะต้องคนตลอดเลยนะคะ นี่ค่ะ คนตลอดเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ค่ะ ต้องใช้ความอดทน ความวิริยะอุตสาหะเหมือนกับเราสอนนักเรียนนั่นเลยค่ะ การที่จะสอนนักเรียนให้อ่านออกเขียนได้เนี่ยเราต้องอดทน ใช้จิตวิญญาณในความเป็นครูมุ่งมั่นตั้งใจ อุทิศทุ่มเทเสียสละ สอนนักเรียนเต็มเวลาเต็มความสามารถ นักเรียนก็จะอ่านออกเขียนได้ค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ คนไปพี่น้องนี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆ เราก็จะได้แคบหมูที่อร่อย น่ารับประทานค่ะนี่ค่ะ ช่วงนี้เราต้องคนตลอดนะคะเพราะว่าเดี๋ยว เราต้องเปิดช่องว่างให้อากาศถ่ายเท ได้สะดวกนี่ค่ะถ่ายเทได้สะดวก คลิปนี้ก็มาร้องมาฟังเพลงครูพันธ์ นะคะครูพันธ์จะร้องเพลงให้ฟังค่ะเพลงที่ครูพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ ครูพันธ์จะร้องเพลง อักษรนำนะคะ มาเรียนคำอักษรนำมอกนานุนนำจดจำเอาไว้ เรียนรู้หลักภาษาไทยสนุกสดใสชื่นในชีวันสนุกสดใสชื่นในชีวัน หมู่หมู่เลิศรู้หนักหนา หวือหวาสนุกสุขครัน ครื้นเครงใครเงาสุขสัน หอนำนั้นสำคัญมากมาย หอนำนั้นสำคัญมากมาย อย่าอยู่อย่างไรวิญญาณ อยากอ่านต้องรีบค้นคว้า เรียนรู้หอนำหลากหลายสุขใจกายชื่นในชีวี สุขใจกายชื่นในชีวี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดี เด็กไทยจงสนใจหอนำหมอกนานุนนำจดจำเอาไว้ เรียนรู้หลักภาษาไทยสนุกสดใสชื่นในชีวันสนุกสดใสชื่นในชีวัน หมู่หมู่เลิศรู้หนักหนา วือหวาสนุกสุขครัน คลื่นเครงใครเงาสุขสัน หอนำนั้นสำคัญมากมาย หอนำนั้นสำคัญมากมาย อย่าอยู่อย่างไรวิญญาณ อยากอ่านต้องรีบค้นคว้า เรียนรู้หอนำหลากหลาย สุขใจกายชื่นในชีวี สุขใจกายชื่นในชีวี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดีจบแล้วค่ะ อักษรนำ อนำยอมีอยู่4คำนะคะอยอูอยู่อยู่ไม่เอกอยู่อยอาหยาหยากออยากอยอาหยาหยางอหยางหยางไม่เอกอย่างอยอาหยาหยาไม่เอกหยาอยอาหยาหยางอหยางหยางไม่เอกหยางอยอูอยู่อยู่ไม่เอกอยู่อยอาหยาหยากออยากหยาอยู่อย่างอยากมี4คำค่ะอักษรอนำยอค่ะ อย่าอยู่อย่างไรวิญญาณ อยากอ่านต้องรีบค้นคว้ายคำว่าขนขวายขนเป็นสระโอลดรูปนะคะคำที่ผสมสระโอเมื่อมีตัวสะกดจะลดรูปลดรูปคือไม่เห็นรูปสระโอค่ะ เวลาแจกลูกขอวอโอโขโขนอขนขอวออาขวาขวายอขวายขนขวาย เป็นคำควบกล้ำแท้ทั้งสองคำเลยทั้งสองพยางค์เลยค่ะขนขวายนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ กรมพันขอเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆนะคะ ให้ประสบความสำเร็จในการทำงานคิดสิ่งใดสมปรารถนาค่ะจะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ท่านตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ นี่ค่ะให้เหลืองๆสักหน่อยนึงก่อนนะคะนี่ค่ะเราก็จะแช่ในน้ำมันทิ้งไว้ประมาณ10 นาที แล้วเราค่อยมาทอดรอบสองกันนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ FC ค่ะ เริ่มหนังแตกปอแป๊ะปอแป๊ะแล้วนี่ค่ะ เราก็จะแช่ไว้ประมาณ10 นาทีแล้วมาทอดรอบสอง พอแล้วค่ะปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟเลยค่ะปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ เดี๋ยวคุณพันก็จะเทใส่เดี๋ยวเรามาดูการทอดรอบสองกันนะคะนี่ค่ะขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูการทอดรอบสองกันเด้อค่ะเด้อ มาดูการทอดรอบสองนะคะน้ำมันร้อนแล้วค่ะ FC ค่ะ เทแคบหมูลงไปเลยค่ะ มาดูการทอดรอบสองกันนะคะ นาทีแรกเราจะใช้ไฟแรงก่อนนะคะใช้ไฟแรง นาทีที่สองที่สามก็เบาไฟลงค่ะ ภูมิพันธ์ร้องเพลง จะร้องเพลงให้ FC ฟังนะคะ เพลงสระโอค่ะเป็นเพลงที่คมพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะร้องเพลงสระโอเสร็จน่าจะพอดีค่ะ <coughs> เชิญรับฟังได้เลยค่ะ โออาเป็นโอโออาเป็นโอโกโตโลพวกเรามาเรียนเรื่องสระโอ โอโหมีโอกับอะ จำไว้นะพวกเราจงจำกันโอกับอะนั้นจะมาด้วยกันต่างสุขสันต์ทุกวันตลอดไป โออาเป็นโอโออาเป็นโอโกโตโล พวกเรามาเรียนเรื่องสระโอ โอโหมีโอกับอะ จำไว้นะพวกเราจงจำกัน โอกับอะนั้นจะมาด้วยกัน ต่างสุขสันต์ทุกวันตลอดไป โออาเป็นโอโออาเป็นโอโกโตโล พวกเรามาเรียนเรื่องสระโอ โอโหมีโอกับอะ จำไว้นะพวกเราจงจำกันโอกับอะนั้นจะมาด้วยกัน ต่างสุขสันต์ทุกวันตลอดไป จบเรียบร้อยค่ะเพลงสระโอครูพันธ์เป็นผู้ประพันธ์นะคะ ครูพันธ์ ตุลากันครูเชี่ยวชาญสาขาภาษาไทยเป็นผู้ประพันธ์ค่ะ สำหรับนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนสระโอเป็นสระ เสียงสั้นนะคะผสมด้วยสระโอกับสระอะคำที่ผสมสระโอเมื่อมีตัวสะกดสระโอจะลดรูปก็คือรูปไม่มีเลยค่ะ เวลาอ่านแจกลูกสะกดคำตอโอโตโตก็ตกนอโอโนโนก็นก จอโอโจโจบอจบ ลอโอโลโลมอลมลอโอโลโลมอลมลมไม่โทล้ม ลอโอโลโลมอลมลมไม่เอกล่ม ล่มจมค่ะแล้วก็ร่มร่มที่กลางก็รอเรือ รอโรโรมอรมรมไม่เอกร่ม ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามาเยี่ยมชมช่องครูพันธุ์ ตุลากันค่ะ ถือว่าเป็นพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ ทอดให้เหลืองกรอบนะคะ ให้เหลืองกรอบก่อน ให้เป็นสีเหลืองทอง สวยๆค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เขากำลังพองแล้วค่ะหนังพอง ให้เหลืองกรอบ แซ่บๆเลยเด้อค่ะพี่น้องเลยค่ะ เหลืองกรอบอร่อย สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องครัวมันตุลากันค่ะนี่ค่ะ อีกหน่อยนึงค่ะให้เป็นสีเหลืองทอง เหลืองทองสวยๆค่ะ แสดงว่าเนี่ยหนังหมูจะแข็งนะคะพอแล้วค่ะปิดไฟค่ะปึ๊บปึ๊บ ปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ FC ค่ะ ตักขึ้นเลยค่ะนี่ค่ะตักขึ้นเลยค่ะ ตักขึ้นเลยจวดจ้าดเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะสลัดน้ำมันสักหน่อยหนึ่ง สลัดน้ำมันสลัดน้ำมัน ปึ๊บนี่ค่ะ ชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ โอ้ว้าวสวย สวยงามมากเลยค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องครูพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะนี่ค่ะ FC ค่ะ ให้ FC ดูใกล้ๆเลยค่ะนี่ค่ะ ความกรอบความฟูความ น่ารับประทานมากเลยค่ะ สลัดน้ำมันอีกค่ะ นี่ค่ะ FC ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านเลยนะคะ สู้ๆนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ